แฟนรถยนต์ ev ต้องอยากได้ Kia ev9 รถยนต์ไฟฟ้าคันโตสุดล้ำจากแดนโสม วิ่งได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชาร์จ เมื่อพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้า เชื่อว่าแทบทุกคนจะนึกถึงเทสลามาเป็นอันดับแรก เนื่องจากเป็นค่ายที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าอย่างแท้จริง ทว่าหลังการเข้าสู่ยุคของรถยนต์ ev หลายค่ายก็มีความโดดเด่นขึ้นมาทันที หนึ่งในนั้นคือ Kia ค่ายยานยนต์จากแดนโสมเกาหลีใต้ หลังการเปิดตัวทำตลาด Kia ev6 เมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้พื้นฐาน Electric Global Modular Platform หรือ อี จี เอ็ม พี ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันกับที่ใช้ใน Hyundai Ioniq ไฟว์ โดยหลังการเปิดตัวทำตลาดก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดี ล่าสุด Kia ได้ส่งอีกหนึ่งรุ่นรถยนต์ไฟฟ้าเรือธงคันใหม่อย่าง Kia ev9 ลงลุยตลาดเพิ่มเติม สำหรับ Kia ev9 นั้นเป็นรถยนต์ suv ไฟฟ้าล้วนขนาด สาม แถว เจ็ด ที่นั่งคันแรกของค่าย โดยแพลตฟอร์มของรถนั้นยังคงเป็น Electric Global Modular Platform หรือ อี จี เอ็ม พี ของ Hyundai การออกแบบภายนอกของรถนั้นเน้นเส้นสันคมแบบเห็นได้ชัด ทั้งตัวรถเราแทบไม่เห็นการออกแบบที่เป็นส่วนโค้ง นั่นช่วยให้ตัวรถดูมีความแข็งแกร่งและดุดันเพิ่มขึ้น ส่วนหน้าของรถนั้นมาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่ทาง Kia เรียกว่า Digital Tiger Face ไฟหน้าแบบแนวตั้งทำให้ อี วี ไนน์ มีรูปลักษณ์ที่ดูล้ำยุค เสริมความโดดเด่นด้วยไฟส่องสว่างในเวลากลางวันที่เป็นเส้นแนวตั้ง ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ล้อกันไปกับกระจังหน้า และกลุ่มไฟ แอล อี ดี Star Map ที่สามารถแสดงผลแบบ Movement ได้ สร้างความน่าสนใจให้กับหน้ารถได้เป็นอย่างดี ด้วยการออกแบบโดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง บวกกับการรวมองค์ประกอบที่ลงตัว ทำให้ Kia ev9 มาพร้อมกับค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศเพียง ศูนย์จุดสองแปด โดยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยให้รถยนต์ไฟฟ้ามีอัตราการกินพลังงานที่ลดลง ด้วยร่างอันใหญ่โตตัวรถมาพร้อมกับขนาดตัวถังยาว ห้าพันสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อของรถยาว สามพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตร จุดต่ำสุดของรถนั้นมีระยะห่างจากพื้น เจ็ดจุดแปด นิ้ว หรือประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร และเมื่อเทียบกับรถยนต์ที่เราเห็นผ่านตากันในไทย Kia ev9 จะมีขนาดที่ใหญ่โตกว่า Toyota Fortuner ในทุกมิติ โดยมีขนาดที่ใกล้เคียงกับ จี ดับเบิลยู เอ็ม Tank ห้าร้อย ซึ่งใครที่ได้เดินไปชมงาน Motor Show เมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา จะทราบดีว่าแทงห้าร้อยนั้นเป็นรถยนต์ suv ที่มีขนาดใหญ่โตเลยทีเดียว ด้านภายใน ตัวรถมาพร้อมกับเบาะ สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง โดยเบาะแถวที่ สอง มีออปชั่นทางเลือกที่หลากหลาย เช่นเบาะนั่งธรรมดาแบบ สาม ที่นั่ง และเบาะแบบแยกอิสระ สอง ที่นั่ง โดยแบบ สอง ที่นั่ง ตัวเบาะจะสามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพื่อให้ผู้โดยสารแถวที่ สอง สามารถนั่งสนทนากับผู้โดยสารแถวที่ สาม ได้ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเป็นรถครอบครัว หรือสำหรับผู้บริหาร โดยเบาะแถวที่ หนึ่ง และ สอง นั้นเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้า ด้านตำแหน่งคนขับนั้นจะเป็นแบบ digital cockpit ตัวรถมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ multifunction ทรงกลม สี่ ก้าน หลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอแบบ Dual Display ที่รวมเอาทั้งหน้าจอแสดงผลการขับขี่ และหน้าจอ Infotainment เข้าไว้ด้วยกัน และเมื่อเป็นรุ่นเรือธง ตัวรถจึงมาพร้อมกับเทคโนโลยีแบบขั้นสุด อี วี ไนน์ จะมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ในระดับ แอล สาม ที่ทาง Kia เรียกว่า Highway Driving Pilot โดยการทำงานของเซ็นเซอร์รอบคัน สิบห้า จุด และไลด้า สอง จุด ช่วยให้รถสามารถสแกนหา และตรวจจับวัตถุในมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาได้เต็มรูปแบบ สามารถตรวจจับและตอบสนองเพื่อป้องกันการชนที่อาจจะเกิดขึ้น โดยระบบ Highway Driving Pilot ของ Kia นั้น สามารถนำทางได้โดยอัตโนมัติในบางพื้นที่ของโลก โดยจะอนุญาตให้ผู้ขับขี่สามารถหยุดพักจากการควบคุมรถได้ชั่วคราว ซึ่งเป็นระบบที่คล้ายกันกับ Full Self Driving ของ Tesla นั่นเอง ด้านขุมพลังขับเคลื่อน Kia อี วี ไนน์ จะมาพร้อมกับขุมพลัง สาม ทางเลือก คือรุ่น Standard Rear Wheel Drive ขับเคลื่อนล้อหลัง มาพร้อมกับมอเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สองร้อยสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน แปดจุดสอง วินาที รุ่น Rear Wheel Drive Long Range ถูกลดกำลังมอเตอร์ลงมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สองร้อย แรงม้า แรงบิดเท่าเดิมที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลา เก้าจุดสี่ วินาที และรุ่น All Wheel Drive ขับเคลื่อนสี่ล้อ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้พละกำลังรวมที่ สองร้อยแปดสิบสาม กิโลวัตต์ หรือประมาณ สามร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดรวมกันที่ หกร้อย นิวตันเมตร เร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลา หก วินาที นอกจากนั้นตัวรถยังสามารถปลดปล่อยพลังขั้นสุดด้วยฟังก์ชัน Boost เพิ่มแรงบิดขึ้นอีกเป็น เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ทำให้ตัวรถสามารถทะยานความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลา ห้าจุดสาม วินาทีเท่านั้น ด้านระยะการขับขี่นั้นในรุ่น Long Range จะสามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ในมาตรฐาน อี พี เอ ของสหรัฐอเมริกา นอกจากนั้นตัวรถยังมาพร้อมกับระบบจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอก หรือ Vehicle to Load โดยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดที่ สามจุดหกแปด กิโลวัตต์ ในส่วนของระบบรีชาร์จพลังงานนั้น ด้วยแพลตฟอร์ม อี จี เอ็ม พี รองรับเทคโนโลยีไฟฟ้าขนาด แปดร้อย โวลต์ ช่วยให้ตัวรถสามารถชาร์จไฟจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาน้อยกว่า ยี่สิบห้า นาที เมื่อชาร์จไฟกับสถานีชาร์จความเร็วสูงขนาด สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ และสุดท้ายเป็นเรื่องของราคาจำหน่าย สำหรับ Kia อี วี ไนน์ นั้นถูกตั้งค่าตัวในบ้านเกิดอย่างเกาหลีใต้ อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดล้านสองแสนแปดหมื่น วอน หรือประมาณ สองล้านห้าหมื่น บาท ในรุ่นเริ่มต้น และรุ่นท็อปมีราคาอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านบาท ขณะที่ฝั่งของยุโรปนั้นมีค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ยูโร หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองจุดแปด ล้านบาทในรุ่นท็อป ส่วนในตลาดเมืองไทยนั้น ปัจจุบัน Kia ยังไม่มีการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรา ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อว่าในอนาคตจะมีการรุกตลาดเพิ่มเติมหรือไม่ และเช่นเดิมครับ เราอยากจะทราบความเห็นจากเพื่อนๆว่า หลังจากที่ได้เห็นภาพรวมทั้งการออกแบบและสเปคของ Kia อี วี ไนน์ เอส ยู วี ไฟฟ้าคันโตคันนี้แล้ว น่าสนใจหรือไม่หากเข้าทำตลาดในไทย และพอจะสู้กับคู่แข่งในตลาดได้หรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ